โอ้ไอสัตว์ โอ้โหหวยไอสัตว์ เฮียกูแถมให้อีกตาหนึ่งแล้วกันกูอยากรู้กูจะโดนป่ะเดี๋ยวกูเปิดพนันเองเลย เราจะโดนหัวสองเม็ดหรือเปล่า โอเคไหม คือหัวกูรับไม่ไหวแล้วอะ หัวกูรับไม่ไหวแล้วในเมื่อมันรับไม่ไหวก็ ปรับตัวนะ ทำ challenge สิบตาในหนึ่งชั่วโมงผมไม่ได้อยากทำ challenge ด้วยซ้ำความท้าทายมันวิ่งเข้ามากระแทกผมเองผมไม่ได้ต้องการจะวิ่งเข้าไปหามันโอเคนะเข้าใจตรงกันโอเคไหม ไอ้เหี้ยกูเหลือตังค์อยู่เก้าพันโอ้ยเอ้ย แม่งเล่นจนเหลือตังค์เก้าพันเนี่ยคือช่วงก่อนหน้านี้กูเล่นชิลมากทุกคนเห็นถูกไหม เล่นแบบเออเข้าไปก็ยิงคนนู้นบ้างคนนี้บ้างคือกูไม่ได้ตายรัวขนาดนี้นะเว้ยเออนี่มันไม่ใช่แบบ สภาพที่มันควรจะเป็นนะเว้ย ไอ้ห่าพอมาเจอวันนี้วันเดียวอ่ะคือล้านห้าใช้หมดอ่ะโคตรแย่เลย กูเป็นมนุษย์หัวถังเรียบร้อยแล้ว let's go คุณเชื่อไหมว่ามันมีคนส่วนหนึ่งอ่ะที่มันแฮกอ่ะแล้วมัน snipe ผมอยู่ อันนี้คือคำถาม สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าถ้ามันมีเคสนั้นจริงๆตาเนี้ยผมโดนกระสุนห่วยๆยิงหัวมาตลอดทั้งวันถูกไหม ตานี้ผมจะโดนกระสุนท็อปยิงหัวเลย กูลั่นไว้ก่อนเลยอ่ะก่อนลงเนี่ย อะไรนะนายใส่หัวถังมาอย่างนั้นเหรอ นายคิดว่านายจะรอดจากเราเหรอคงจะแย่นะถ้ากูจัดกระสุนท็อปมา แล้วก็ซัดแบบอ้า ไอเด็กเหี้ย มึงปล่อยกูไปเหอะ กูไม่ได้เก่งด้วยซ้ำเย็ดแค่มึงมา stream กูแล้วแบบเออกู stream พี่คิตตี้กู snipe พี่คิตตี้ตายแล้วไอ้เหี้ยกูชักว่าวก่อน กูต้องรอด custom ให้ได้ เออกูไม่ยอม มีตังประกันด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมมีตังประกันว้าว ประกันถังได้ไหมหมดแล้ววะ <laughs> โอเค ขอให้โดนขาขาดตายเอออันนั้นก็เป็นประเด็นได้เหมือนกันนะ ไม่ถ้ากูหน้าสะบัดใช่ป่ะถ้ากูโดนยิงจนหน้าสะบัดอย่างน้อยแม่งก็ prove a point อะว่าวันนี้แม่งเยอะจริงๆอะเออมันไม่ใช่กูกากอะ <laughs> โอเคป่ะ มันไม่ได้ผิดที่กูเว้ยส่วนหนึ่งมันผิดที่สภาพแวดล้อมเว้ย เคืองนะเว้ยคือคนดูก็เยอะแต่เล่นไม่ออกเนี่ยโคตรเคืองเลย กำลังจะไปได้ดีแล้วสุดท้ายแบบพอกำลังจะออกแม่งมีใครก็ไม่รู้เดินมาแล้วใส่หน้าเราเปี้ยงตายอย่างเงี้ยเฮีย โคตรแย่เลย กูไม่ได้ติดไฟฉายมา คนดูชอบ จ็อบอันนั้นไอ้ที่ว่าเวลาตายแล้วคนดูชอบแบบมันต้องอยู่กับกูมาแป๊บหนึ่งนึกออกไหม ฟังนะ คนที่เพิ่งมาใหม่เขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมมึงตายเว้ยเขาจะไม่เข้าใจว่านั่นคือคอนเทนต์ของมึงฉะนั้นถ้าคนที่ยังอยู่กับเราไม่นานอ่ะแล้วเขาเข้ามาเพื่อ เขาไม่ได้ต้องการเสพความล้มเหลวฟัง คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยมาดู Twitch มาดูอะไรก็ตามมาดูคนเล่นเกมเนี่ย
Oh, you touch my tra-la-la.
คนซีคุณซีเจ็ดออนของคุณซาฟาโลจ้า
Mmm, my ding-ding-dong.
อ่านชื่อคุณยังไงวะ แต่ถ้าอยู่กันมานานอีกเรื่องหนึ่งนึกออกไหม อืม ฉะนั้นถ้าสมมติว่าผมจะเอาคนดูใหม่ๆเอาให้อยู่อ่ะผมควรจะต้องเล่นออกมาได้ดีเว้ยมันควรจะต้อง smooth แต่ว่าไอ้พวกคุณที่มารอเสพผมเป็นความตายแบบเสพความตายของผมอะไรเงี้ยอันนั้นมันโบนัสนึกออกป่ะ เกียร์นี้ top หรือยัง อ่ายังครับยังความจริงถ้าจะเกียร์ top ผมควรจะใส่เกราะหก อ่านถูกแล้วครับจริงป่ะ ผมดูจ่ามาแปดปีผมเข้าใจกูเปิดมาปีครึ่งใจเย็น เชื่อว่าแปดสิบคนมาดูพี่แตก เฮ้ย เจ็ดสิบห้าคนเนี่ย ใครมาดูกูแตกกดหนึ่งใครมาดูกูสำเร็จกดสองเอาเอาแบบความสัตย์จริงกด กูขอความสัตย์จริง สองเยอะเหมือนกันนะดูดิ หนึ่งจุดห้าคือมึงทั้งสองฝั่งใช่ไหมกูแทงสองฝั่งเนี่ยเหรอ เออมันคือคนน่ะเขาไม่ได้อยากจะดูกูล้มเหลวขนาดนั้นเว้ยโอเคป่ะ เออมันมีคนที่แบบไอ้พี่เล่นให้มันดีๆเออเรามาแบบวันหนึ่งกูก็เครียดจะตายกูมาดูมึงล้มเหลวอีกเหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แต่ว่าพวกมึงที่อยู่พอพอคนพวกที่เป็นเลขสองเนี่ยพออยู่มานานในระดับหนึ่งเขาจะกลายเป็นหนึ่งไปโดยอัตโนมัติกูเข้าใจเว้ยโอเคป่ะ <laughs> เอาจริงมาเสพวิชาครับมาดูวิธีของคนที่เล่นมานานๆมาดูวิธีของคนที่เล่นไม่เก่งเอาตัวรอดยังไงใช้คำนี้ดีกว่าถ้าถ้าจะมาดูช่องผมนะ แต่ถ้าเจอแฮกมันก็ไม่รอดจริงๆอะแหละ แต่ถ้าไม่ได้เจอแฮกก็พอได้พอได้พอจะรอดได้อยู่ ผมไม่ได้เอาไฟฉายมาวะ I'm coming boy กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ เอาจริงๆไหมผมมาเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ไอ้หมวกที่มันปิดหูนี่มากเลยผมหาเป้าด้วยหูเว้ยไม่ใช่หัวเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่สายตาเว้ย แล้วพอผมปิดหูตัวเองเนี่ยแม่งเหมือนกับทำให้ผมเล่นแย่ลง แต่ก็กูโดนหัวมาทั้งวันแล้วกูไม่ได้มีตัวเลือกนะ ถึงจุดหนึ่งกูก็ต้องตัดสินใจอ่ะ นั่นคนนี่มัน scav มั้ง ไม่ค่อยได้เล่นก็เลยมาดูพี่คิตตี้จะตายยังไงได้บ้างอ๋อ เฮ้ยแต่ Tarkov มันเก่งคนเราเก่งขึ้น เอ็ม สี่ หัวที่ผมไม่ชอบเสียเลยไม่ชอบเสียงเลยแปลกๆเฮ้ยเสียงมันสะใจฟังเสียงมันคำรามเว้ยแต่ว่าผมไม่ชอบควันมันควันมันเยอะไปหน่อย แล้วบางทีเวลาผมยิงไปผมมองเป้าไม่เห็นเพราะควันแม่งบังเนี่ยใช่ไหม ตอนนั้นคือผมหาเป้าด้วยลิ้นเอานะจ๊ะ โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สมเป็นคนช่องเราดิ จ่าชอบหาเป้าด้วยหำไหมครับ
Oh, you bastard.
ไม่ถ้า หาไปแล้วไปเจอรูตูดก็แย่แล้วนะแต่ถ้าหาไปแล้วไปเจอหำแบบฟันชนช้างกันก็ กูหาด้วยตาเหมือนเดิมดีกว่า ผมโดนยิงทั้งวันเลยสิ่งที่ผมทำคือไม่ใส่หมวกอีกต่อไป ไม่ผมจะมาที่ผมใส่หัวถังเนี่ยคือผมต้องการพิสูจน์ประเด็นให้คุณดูเว้ยว่า วันนี้มันไม่ได้ปกติเว้ย เออแต่ถ้าไม่เจอก็ดีไปถ้าเจอก็ก็ชัดแค่นั้นเองใช่ไหม วันนี้แม่งแย่มากอ่ะวันนี้แม่งเป็นวันที่แย่ที่สุดตั้งแต่ตอนแม่งเปิดไว้มาเลยอ่ะ เปิดไว้อะผมโดนมาบ้างนะเว้ยแต่ผมไม่ได้โดนบ่อยขนาดนี้นึกออกไหม อย่างน้อยได้ยิงสวนบ้างเอออย่างน้อยแต่ถ้าผมโดนเคาะหัวเรื่อยๆผมก็มองเป้าไม่เห็นอยู่ดีนะ ซึ่ง ก็ช่างมัน <laughs> ไอ้เหี้ยโอกาสที่เราจะสวนแฮกได้ในที่โล่งๆแม่งยากอยู่แล้วความจริงผมควรจะไปเล่นในตึกเว้ย แต่ผมไม่ใช่คนที่เล่นในตึกเก่งเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเล่นในตึกอ่ะมันไม่ได้มีที่ให้ผมหนีสังเกตดูว่าเวลาผมปะทะคนเนี่ย ผมจะไม่ได้ยัดเรื่อยๆผมจะปะทะคนหนึ่งแล้วผมก็จะอ้อมโลกเงี้ย ไปยิงอีกคนหนึ่งในในในมุมที่เขาไม่ได้คิดถึงถูกปะ ในตึกผมทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณเลยเห็นผมว่าผมไม่ค่อยชอบเข้าตึกเท่าไหร่ จ่าไม่ชอบเข้าตึกแต่ชอบเดี๋ยว ทำไมมึงจะพากูไปทางนั้นทุกทีเลยจะไปแบบ yellow พุ่งโล่อะไรของมึงเนี่ยชิบหาย สายเหลืองไม่เบานะเราเนี่ย ฮัลโหลบอย ได้ไปหนึ่งคนละ ยิงแล้วเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดยิ่งกว่า snipe อีก เล่นให้เด็กมันดูว่าไอ้การขาตายอ่ะ Tarkov เล่นอย่าขาตายจำไว้เวลาเรายิงใครได้สักคนใช่ไหมแล้วรู้ว่าเขามีทีมอย่างเงี้ยถ้าคุณยังอยู่จุดเดิมคุณเจอทีมแม่งปิดแน่ๆอย่างที่บอกไงว่าบางคนยังไม่เข้าใจตรงนี้บอกว่าอยู่เฉยๆรอเขาเข้ามาแล้วมายิงเขาอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ได้มีทีมก็โอเค ใช่ป่ะ เออแต่ว่า เราเรามันเป็นวิธีสู้แบบคนยิงไม่เก่งนะถ้าคนที่ยิงเก่งเขาอาจจะปักหลักแล้วสู้ไปเลยอย่างเงี้ยก็ก็ได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าดูผมคือคุณบอกว่าเอ้ยคุณเล่นไม่เก่งนะแต่คุณอยากรู้มันจะรอดได้ยังไงดูผมคุณก็น่าจะได้อะไรไปบ้างเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่ยิงแม่นแล้วก็ไม่ได้ react reaction ผมไม่ได้เร็วนึกออกไหม ถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆอะเร็วแต่ปัจจุบันคือหายหมดแล้ว อืม เอ็ม สี่ ลั่นนี่กูกลัวอย่างนึงเหมือนกันนะแม่งเป็นปืนที่ดูดดูดตีนชิบหายเลย เวลามีคนได้ยินเสียง เอ็ม สี่ ลั่นนี่แม่งจะแบบ boy <laughs> อ่า that sound I want it I wanna set your you ห้า เอ เค ผมแท็กไป ขาตายตั้งแต่วันนั้นค่าเก็บไปสี่นะไม่ไม่อยู่ที่บอกอย่างที่บอกไงมันอยู่ที่สไตล์อย่างผมอะผมไม่ใช่คนที่ปักหลักสู้เก่งถูกไหมมันก็จะมีสไตล์การเล่นแบบนึง เออผมไม่ได้บอกว่าวิธีการเล่นแบบไหนถูกหรือผิดเว้ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดเกมคือเกมถูกป่ะ คุณมีวิธีในการที่คุณจะเล่นเกมที่คุณซื้อมาในแบบของคุณเลยแล้วผมก็จะเคารพตรงนั้นแต่ว่า สิ่งที่ผมนำเสนอก็คือวิธีของผมไง ใช่ป่ะแต่เอวางเร็วเดี๋ยวอย่างน้อยก็ไม่น่าเจอนะมันน่าจะวิ่งมาหาพี่แล้วไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะฆ่าคนทางนู้นอยู่ก็ได้มันอาจจะมีคนที่ตัวหนากว่าพี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย เออแล้วมันกำลังแบบอู้ของดีจังเลยซัดแม่ง จ่าไม่ถอดเข็มขดเข็มทางชนวนมันเหรอโมซินใช่ไหม อู้ เฮ้บอย ผม มึงยิงพลาดไอ้สัตว์มีเพื่อนปะ มึงมายิงกูไม่ตายวะไอ้เหี้ย กูโดนมาเยอะมีเพื่อนอีกไหมมึงอะ ฟังเสียงปืนกูคำราม แล้วตายไป เนี่ยถ้ากูไม่โดนหัวเม็ดแรกกูก็สู้ได้หมดอะเออกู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 เก่งนะ <laughs> กูเก่งนะเว้ยเออกูไม่ได้กระจอกนะเว้ยแต่กูโดนมาเยอะโอเคเปล่า เชื่อกูนะเว้ย แม่งเลย ชมกูหน่อยชมกูหน่อย สับหูฟังก่อน ไม่ไม่ไม่หมวกหมวกบ้านนี่ใส่หูฟังไม่ได้อยู่แล้ว เออ ผมใส่หัวถังมานะเนี่ย ผมโดนหัวกระจุยแล้วไงผมก็เลยแบบอ่า กูใส่หัวถังก็ได้วะ พอใส่หัวถังมากูไม่โดนยิงหัวอะไรวะอย่าอย่าไม่โดนดีละไม่ได้อยากโดน ฝัก เอ็ม สี่ อู้ บอยฟอร์ดรีดัตด้วยว่ะ เอ้ยใครบอกกูยิงเด็กอย่างเดียวนะ มึงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยกูไม่ได้ยิงเด็กอย่างเดียวแล้ว เออกูยิงสตรีและคนชราด้วย เฮีย จ้าบอกของกูเออ InfelTheCat ต้องมีบ้าง ขอดู recoil เอ็ม สี่ หน่อยครับพี่ เดี๋ยวผมต้อง save กระสุนนะคุณบาสเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนว่าพวกนี้มันมีกระสุนอะไรให้ผมเปล่า ถ้ามีก็ เดี๋ยวผมสาดให้ดูได้อยู่ The ฝอยไม่กูมันก็จุดขายกูมันก็ต้องยอมรับว่าความความฝอยมันก็เป็นจุดขายช่องกูเหมือนกันนึกออกปะ เออมันก็มันก็โอเคนะ อยากได้ปืนนี่นะ อย่างนี้ดีกว่า มีระเบิดดิ ลูกเก้าเก้าห้าเนาะ ผมใส่เก้าเก้าห้าไปเม็ดเดียวเองมั้งที่เหลือแปดห้าห้า เอ หนึ่งนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเคยแบบ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเด้ คุย ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นเก้าเก้าห้าอยู่แล้วเพราะว่า damage มันต่ำถึงมันจะ pen สูงก็ตามอะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกผมไว้ใจกระสุนแปดห้าห้ามากกว่า แปดห้าห้า เอ หนึ่ง ขอดูตัวเลขครับอ๋อ สามสามครับเออร์โก้ห้าสี่ ใช้ได้ไหม Gen สี่เกาะหมดเลยโอ้โห burst สปักกิ้ง burst เกาะผมก็เหลือครึ่งเดียวแล้วนะแต่ว่าผมยิงเขาจนเกาะเขาไม่เหลือเลยอ่ะผมก็เลยเก็บเกาะเขามาใช้แทนไม่ได้วะ ปะออก nice เอ็ม โฟร์ nice เอ็ม โฟร์ very very nice อย่ารอดเลยให้แต้มคนดูดีกว่าเดี๋ยว ผมอาจจะไปตายโง่ๆข้างหน้าก็ได้เว้ย ปะทะไกลๆไม่ใช่งานของเรา จะพยายามรอดนะพวกนายจะได้ไม่ผิดหวัง เกมนี้ได้กี่ศพ สามไหม สาม สามสามใช่ หนึ่ง scav สองแม็กเอ้ยโอ้ยใครยิงกู มีคนยิงจากไกลๆเลยยังมีคนรอยิงกูอ่ะ ไม่ใช่พี่ยิงไม่โดนเหรอเดี๋ยว ถึงมันจะเป็นความจริงนายก็ห้ามพูดโอเคไหม